สวัสดีครับ นี่คือรายการ hao card Fight จะมารีวิว การ์ดชุดใหม่ของ Vanguard ภาคใหม่ reboot ใหม่ก็คือ Vanguard ภาค V VGT TD ศูนย์หนึ่งกับขีดสองคลิปนี้จะรีวิวศูนย์หนึ่งก่อนครับไปขีดสองครับผม โอเค ก็เริ่มกันเลย ซึ่งเอาจริงนะ ออกมาใหม่ skill ใช้แรงกว่าเดิม พลังตี Blaster Blade จากยืนแค่ เก้าพัน ยืนหมื่นแล้วผม แล้วก็ข้างหลังสวยโคตรสวยอยู่ผมโอเค มาข้างหน้านี่คือบอกว่าลายสวยนะ ลายกล่องสวยผมบอกเลยลายกล่องสมควรเก็บ โอเค ก็เดี๋ยวมาเริ่มกันเลย ก็ซึ่งซื้อสดๆร้อนๆวันนี้เลยผม เพราะว่าจริงออกมาตั้งแต่วันพฤหัสแล้วเนี่ยพฤหัสหรือศุกร์เนี่ยออกมาแล้วประมาณวันที่ยี่สิบสองอ่ะน่าจะวันศุกร์เนี่ยมันออกมาแล้ว นี่ ตรงเนี้ยเขาทำใหม่ ตรงเนี้ยคือเขาทำมาใหม่ก็คือ ทุกทีถ้าเราซื้อการ์ดอะตรงนี้เขาไม่มีมาให้นะในร้านนี่คือเขาจัดการให้เขาจะมีมาให้ ซึ่งจะเป็นแบบว่า ไม่ต้องกลัวว่าเราเราโดนย้อมแมวก็คือ ถ้ามันจะแกะมันต้องแกะตรงนี้ออกก่อน ซึ่งมันกลับคืนไม่ได้ผมถ้าไม่ไม่เก่งจริงเอากลับคืนไม่ได้ ซึ่งถือว่าเป็นการป้องกันที่ safety ดีมาก โอเค เดี๋ยวการ์ดสุ่มผมขอไว้อย่างนี้นะ การ์ดสุ่ม โอเค มาเริ่มกันเลย ใบแรกผมหน้าอวตารของไอจิบัสเตอร์เบครับผมให้มาสองใบ ไม่ใช่อ่ะ มันให้มาสามใบผมเลยแล้ว ผมแปลกนะครับจริงเขาให้มาสี่นะ แต่เขาให้อันนี้สามอันนี้หนึ่ง แต่อันนี้คือให้มาสามใบ แล้วก็ให้อันนี้แค่สองใบ มันคงกลัวว่าซื้อหนึ่งกล่องแล้วมันเล่นได้เลยกลัวออกเขาขายไม่ออก เลยจะให้เราซื้อหลายๆกล่อง ซึ่งมาเลยว่าเปลืองเงิน เปลืองเงินนะบูชิโรสนะวันนั้นที่ยังคิดมันเปลืองเงินนะอย่างเงี้ย แต่ก็เป็นไรผมแล้วแต่เขา ผมก็ไม่ว่าหรอกอัลตเบด skill ใหม่ก็ใช้แรงกว่าเดิมไหมใช้แรงกว่าเดิมก็คือ skill แรก เอาไงนะ continue เมื่อ rear guard มีสี่ใบมากกว่าไม่บวกหนึ่ง cri skill ล่างเหมือนกับ skill ปกติบัตเตอร์เบดแต่เป็นจาก counter blast สองเป็น blast หนึ่ง soul blast หนึ่งและ retire ก็ได้ skill มันก็โอเคนะบัตเตอร์เบดให้มาสามใบ แล้วก็ตัวนี้ผมจารอนขอเล่นชื่อสั้นๆนะจารอนให้มาสี่ใบเลยเฮ้ยสี่หรือสามนะสี่ใบ ซึ่งหมดเลยว่าเก่งสมใส่ไว้ติด deck อะตอนแรกคือผมใส่ติด deck ไว้นะ ตอนเล่นญี่ปุ่นนะติด deck ไว้เหมือนกัน แล้วก็ ตัว พี จี พี จี ใหม่นี้คือเหมือนปกติแต่แต่ว่ายืนเจ็ดพันเออ ลืมไว้ผม monster ยืน shield ห้าพันเหมือนเดิมนะ แต่มันตี monster สูงขึ้น แล้วก็นี่ผมพระเอกเราอันเฟดเออร์ลี่ skill ว่า skill ว่าโอเคกว่าเดิม skill มันคือลงมาแล้วบวกหมื่นให้กับบัตเตอร์เบดแล้วก็ได้จั่วด้วย แล้วก็มาลงจาก soul หรือลงจากมือก็ได้ไม่ไม่ต้อง มือหรือ soul เราก็คือแบบความว่าตอนนี้ถ้าลงจาก soul แล้วได้จั่วหนึ่งถือว่าคุ้มนะ แต่เสีย soul ไปก็ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่า มันเอาง่ายเราได้ gift มาบัตเตอร์เบดตีสามสามอะก็โอเคนะ ให้มันสองใบ โอเคเดี๋ยวผมเอากล้องสูงนะ ให้มันเห็นชัดๆหน่อย เกทินนี่เกทิน ชิวหมื่นนะผมดู แต่ดูถูกมันนะเกทินอะชิวหมื่นนะผมยืนเหมือนเหมือนหมื่นเหมือนเดิม ชิวหมื่นด้วยเก่งจริงๆ ตัวเริ่มใหม่ ตัวเริ่มใหม่ของ Vanguard อ๋อนี่เอาไปก่อน อันนี้ไม่เกี่ยว ตัวเริ่มใหม่ของ Vanguard นั้น มันคือไม่ใช่ลงมาแล้วย้ายช่องจะลงมาแล้วตัวเองอะโซย้ายช่อง ตอนนี้คือลงมาแล้วได้จั่ว ซึ่งมันก็อะไรเงี้ยไม่ต่างกันนะ ใส่ให้มันหนึ่งใบ แล้วก็ให้ตัวนี้มาผมอันเลน ตัวนี้เหมือนว่า skill โอเคนะ soul blast หนึ่งอ่ะเมื่อลงสนามมันได้จั่วแล้วบวกสามพัน ก็โอเคนะบอกเลยว่าโอเค แล้วก็มังกรตัวนี้ผมยืนเรียบวกห้าบวกบวกห้าพันก็โอเคนะ เกรดสามอันนี้คราวนี้ตัวแถมอันนี้มันเคยออกมาเป็นแบบการ์ดการ์ดซ้อมเล่นอ่ะแล้วไม่มี skill แต่อันนี้คือมี gift ไม่ เดี๋ยวเรื่อง gift ผมจะคุยทีหลังนะผมเรื่องไอ้เรื่องเนี่ยไอ้ gift เนี่ย ไอ้เรื่อง gift เนี่ยผมไม่คุยทีหลังนะผม ว่ามันคืออะไร อ๋อ gift ตรงเนี้ย gift ฟอนต์เนี่ยผมค่อยคุยทีหลังว่าคืออะไรผมเดี๋ยวค่อยคุยทีหลังนะ รอผมได้การ์ดจากโอราเคิลและการ์ดจาก โนวาก่อนที่ผมสั่งที่ผมสั่งไอ้ตัวบล็อกใหญ่ไปอะรอก่อน วินเกาให้มาสายสี่ใบ skill โอเคกับเดิมไหมโอเคมากคือมัน continue ไงไม่ต้อง boost เอาง่ายให้มันต้องเป็นแถวเดียวกับมันอะเอาง่ายมันต้องเป็นอยู่สองเลนสามเลนอย่างเงี้ย เอาง่ายคือก็คือ boost แรงตีแรงก็คือโอเคเลย แต่ก็การกาดของการ์ดเกรดหนึ่งนี่คือว่าเยอะขึ้นนะ มันกาดหมื่นทุกตัวเลย ก็โอเคอยู่ แล้วก็ตัวนี้ เออมาเลส เลือกในการสองใบบวกห้าพัน skill ก็พื้นๆนะ มา trigger อันนี้ถ้าใครซื้อกล่องที่มันแถม trigger V ให้เราเล่นกันก่อนนะ จะมีให้ผมสองตัวนี้คือคิเอโฮนา แล้วก็ ฮิวเอเลน แล้วก็จะมีคิ ของ โฟเกล แล้วก็ draw trigger ของมาร์กัน แล้วก็นี่ กิฟ ให้มาสี่ใบ กิฟ ให้มาสี่ใบก็คือตัวมีลายบัตเตอร์เบดแล้วก็มีกิฟของ แบบลายปกติ ซึ่ง skill มันก็คือเมื่อมันอยู่ช่อง van หรือช่อง V หรือช่อง R หรือช่องอยู่ช่อง V หรือช่อง R มันจะบวกหนึ่งหมื่นให้ monster ให้กับการ์ดใบนั้นที่ที่เรื่องลงทับหมายความว่ายังไง เดี๋ยวขอลงให้ดูนะคือ เรามีกิฟต์อยู่ช่อง van ถ้าเรา ride ปุ๊บ เอาง่ายสมมติเรามีเกรดสามมันต้องต้องเป็นเกรดสามก่อน สมมติอันเฟสเรา ride มาปุ๊บ ride มาเราเลือกกิฟต์ไว้ไหนก็ได้ สมมติว่าลงมาช่องซ้าย ถ้าเราลง monster จาก skill ของอันเฟสออรี่ลงมาปุ๊บ Blaster Blade อาจจะบวกอีกหนึ่งหมื่นจาก skill ของมันเอง จาก skill ของอันเฟสแล้วก็บวกอีกหนึ่งหมื่นจาก skill ของกิฟต์ Blaster Blade จะตียืนสามหมื่นหรือเรามา ride อันเฟสปุ๊บเราเราต้องให้ Blaster Blade ก็ได้เรามาช่อง van ก็ได้ อันเฟสจะตีสองหมื่นสามก็โอเคนี่ผมนี่คือความสามารถของกิฟต์มา มาดูของสุดท้ายกันที่ผมในกล่องในกล่องนี้นะของอันสุดท้ายก็คือการ์ดสุ่มว่าได้อะไร ผมขอให้เป็น Blaster Blade อะไม่ก็อะไรก็ได้ขอเหอะดีๆหน่อยฟึบอ่าโอเคอยู่ Overlord ร่าง art นี้โอเค ถือว่าไม่เกลือนะ ผมใช้เออถ้าหาได้เยอะๆเนี่ยผมใช้โอเค จบแล้วผมกับคลิปของกล่องนี้ ฝากถูกใจ subscribe กดแชร์ด้วยผมเดี๋ยวเจอคลิปหน้าผม สวัสดีครับผม บ๊ายบาย